ดูครับ ปุ้งโอ้โห ไม้กางเขนยักษ์ <laughs> สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับพวกเราทั้งสามคนอีกแล้วใช่ไหม
ใช่คร
ใช่ครับ
นี่คัรับกับPaGazzyวันนี้เด็กๆจะพาป๊ามาเล่นเกมอะไรครับเนี่ย
บ Bendy and the Ink Machine ครับ
Bendy and the Ink Machine เองนี่พี่เต็นกำลังถือดาบอะไรครับเนี่ย
ถือดาบสายฟ้าครับ
ไหนขอดูพิษส่งมาหน่อยสิโอ้ โหนี่ตัวป๊ากลายเป็นมีไฟฟ้าติดตัวมาเลยนะ เฮ้ยมันเด็กแมวนี่ เด็กแมวบาซูก้าใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
เฮ้ยนี่มันพลังอะไรกันเนี่ย
ลูกบอลจริง
กำลังขึ้นเตา
โอ้ยพลังลูกบอลเก่งเฮ้ยบินได้ด้วยเหรอ
ๆใช่ครับกด F
โอ้ย โหจริงจังครับมาแต่ละคนก็มีพลังส่วนตัวกันแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยววันนี้ครับป๊าจะพาทุกคนมาลองอาวุธก็คือไม้กางเขนใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะว่าเพื่อนๆเราครับคอมเมนต์กันมานะว่าวิธีการใช้ไม้กางเขนเนี่ยทำมันยังไง มาลองดูกันครับ
ครับ
มาเดี๋ยวป๊าจะมาทำวิธีการให้เพื่อนๆดูกันก่อนโอเคไหม
ครับ
นี่ครับเพื่อนๆก็บอกว่า เวลาไม้กางเขนออกมาแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เราก็กดค้างครับนี่ดู อัน ปึ้มนี่มันก็จะแปลงร่างเป็นไม้กางเขน ที่มีแสงสว่างจ้าแบบนี้เลย เจ๋งไหม
เจ๋งครับ
ส่วนวิธีการยิงครับ มันเป็นแบบนี้
กดคลิกสองครั้งนะ
ใช่ครับตอนนี้มันอยู่หมายเลข3ใช่ไหม
ใช่ครับ
เราต้องกดเก็บก่อนครับแล้วก็กด ออกมาแล้วก็ยิงแบบนี้เลยเป็นไงโหดไหม
โคตรครับ
โอ้โหครับ
สุดเท่ครับมาทุกคนพร้อมกันยังล่ะ
เอาละครับ
พร้อมแล้วครับ
ท่าเดียว
เฮ้ยได้สีซ่าป่ะอ่ะ สีซ่าคานไปตามพื้นเหรอเฮ้ยตาทำอะไรอ่ะ
ใช่
เฮ้ยเด็ก เล็กทำไร
ใช่ทำไร
เฮ้ยเด็กเล็กทำอะไรอ่ะ
เออ
ทำไมมันนอนไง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 กันอ๋อแล้วก็บินขึ้นไปเหรอเอ้ย จริงปะเนี่ย
เพื่ออะไร
จริงครับมันทำได้
เด็กตลกครับ
เออ
ขออีกครั้งหนึ่งครับฟ้าเอาไม้กางเขนสุดจ้าบออกมาดูพี่เต้นเดี๋ยวป้าจะลองยิงเบนดี้ให้เพื่อนๆดูโอเคไหม
โอเค
มาครับเอาเลยครับ
นี่ไงโอ้ยมันหลบ
ไม่โดนครับ ไม่โดนครับ
เฮ้ยยิงไปไหนเฮ้ยแต่มันยิงยากนะมันเล็งยากครับทุกคนมาเดี๋ยวป้าจะลองยิงตัวนี้ครับ
เอา เร็ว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 เออ
นี่ไงนะครับ <laughs> ตอนนี้พวกเรามาลองพลัง skill กันนะโอเคไหมไหนลองซีซ่าลองยิงให้เพื่อนๆดูดิยิงได้ไหม
ได้ครับ
ได้
ดูครับพลังลูกบอลกิ่งๆจริงด้วยครับนู่น พุ่งไปนู่นแหละ เฮ้ยแรงนะซีซ่าใช่ไหม
ใช่ครับยิ่งใหญ่ยิ่งแรง
เหรอนี่ไงมันชาร์จได้เหมือนลูกบอลกิงกี่เลยอ่ะ โอ้โหดูครับทุกคน นี่เด็กๆไม่รู้ทันกันหรือเปล่านะในดราก้อนบอลแซดเนี่ยเขาทำแบบนี้เลยซีต้าพลังลูกบอลเกงกิเนี่ยของซุนโกคูใช่ไหม
ใช่ ใช่โกค
ใช่ครับ
ดูครับ
ู
โอ้โหสุดแรง อ่ะพี่เซนไหนลองพี่เซนบ้างดิ
มา
โอ้โหดูท่า โอ้โห อลังการพี่มีท่าจบด้วย <laughs> สุดเท่โอ้แล้วก็ปล่อยไฟฟ้าได้ด้วยใช่ไหมพี่เซน
ใช่ก็ warp ได้warp ยัง warp ไม่ได้เลย
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ แต่ของปลานี่มันยังไม่จบแค่นี้นะเด็กๆของปลานี่ครับถ้าเรากด ไปที่ไม้กางเขนอีกครั้งหนึ่งครับ
อือฮึ
ดู อ๋อเราต้องเก็บก่อนนะ แล้วเราต้องกดอีกครั้งหนึ่งครับ ดูครับ ปุ้งโอ้โห ไม้กางเขนยักษ์ <laughs> นี่ครับมันโหดร้ายทารุณเหลือเกินดูเห็นไหม ดูนะเบนดี้ออกก็อยู่ตรงนั้นครับแล้วมันก็ยิงไปไกลแบบนี้เลยนะ
แต่ยังไม่ถึง
แต่ยิงไม่ถึงครับ
เติม
มาเดี๋ยวฟ้าเราจะลองยิง
เอาไปใกล้ต้องไปใกล้ๆกว่านี้
เบนดี้กลุ่มนี้นะ
โอเค แค่นั้นแหละจะได้แล้วนะ
มึงโห
โอ้โห ตายเรียบเลย
ตายยกกลุ่มเลยครับทุกคน
โอ้โห
เท่ไหมโอ้โหวันนี้เรามารีวิว
เฮ้ข้างหลังปักหลัง
อุ้ย
บอส
บอสเหรอมันทำอะไรปาไม่ได้นี่เพราะว่าปามีบาเลีย
แต่ว่าหนูพังมันได้
งั้นหนูจะใช้พลังของหนู
โอ้พังแล้วครับซีต้าอพีจียิงไปเลยเหรอ
ไม่ครับเราต้องใช้ RPG ถึงมันจะ พัง
นี่ไงล่ะ ตายหมู่เลยครับ โอ้โห ดูไม้กางเขน ฟ้าแบกไม้กางเขนครับทุกคนดู
ใหญ่
มาเรารีวิวกันเรียบร้อยแล้วล่ะเราจะลองมาประลองกันสักรอบไหม
โอเคครับ
คราวที่แล้วเนี่ยป้าเป็นผู้ชนะไปใช่ไหม
ใช่ครับ
จากอาวุธสุดจ้าบก็คือปาวานออก้า
ใช่
มารอบนี้เริ่มยังครับ
เริ่มแล้วครับ
เริ่มแล้ว
เริ่มแล้วมาเลยครับ
มา
โอ้สีท่าพยายามจะไล่ตามฟ้ามาเฮ้ยโอ้ดูพี่เต้นครับ
เออ
ดูที่พี่เต้นทำอะไรฟ้าได้ไหมว่าฟ้ามีบาเลียเนี่ยเห็นไหม
หนูไม่มีสายฟ้าเพราะฉะนั้น เป็นไง
นี่ไง นี่ไงล่ะพี่เต้น
ไงไง
ฟ้ามีพลังป้องกัน
พลังกด E D E
อุ้ย ซีซ่าได้น่าจะได้เปรียบสุดนะเพราะว่าฟ้าไม่สามารถยิงไปข้างบนได้ครับ ฟ้าขอเปลี่ยนเป็นบาซูก้าได้ไหม
เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้
ฟ้าจะสอยเด็กที่อยู่ข้างบนครับ
สอย
ปึ้ม โอ้โหบิน โอ้โหดูดิซีซ่าบินโอ้มีควงสว่านด้วยเหรอ
เออ
โหดมาก โอ้โหนี่บินมายันดวงจันทร์เลยปะเนี่ย
นั่นสิ
โอ้ยดูเด็กซีซ่าครับ
เว้ย ดีแด้ดีแด้ดีแด้
โอ้โหแล้วระหว่างบินเนี่ยเขาก็จะรวบรวม
นี่แน่
พลัง ของลูกบอลเกกิไปด้วยใช่ไหม
ไม่วับ
เอ้าพี่เต้นไปไหน
เนี่ยหนูวาบอยู่ตรงนี้
เฮ้ย
หนูอ้าวไม่โดน
เอา
โอ้โหพี่เต้นหลบ นี่ไงล่ะป้ามีพลังป้องกัน เฮ้ยเด็กซีซ่าอุ้ยพี่เต้นตายไปแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
พี่เต้นตายไปแล้วหนึ่งครับ
เดี๋ยวไปดู
ป้าพยายามจะนี่ครับสอยเด็ก เฮ้ย ซีซ่าเอาเพื่อนมาด้วยเหรอ
ไม่ครับเขามาเองครับ
โอ้ซีซ่ามี เพื่อนครับ
เอ๊ะอยู่ตรงนู้น
ดูครับป้าพยายามยิง
บินหลบเลยครับ
ดูดิฮะซีซ่าของบินควงสว่าน ป้าพยายามยิงครับเป็นไง โอ้โหนี่ยิงเหมือนเครื่องบินเลยนะ อ้าวพี่เต้นทำอะไรเนี่ย
เต้น
<laughs> เที่ยวท่าเต้นรัสเซียดิเอ้ยอะไรเด็กเด็ก เฮ้ยและซีซ่าเลือดไม่ลดเลยทุกคน
ลดสิครับแต่ลดน้อยครับ
ลดเหรอ เลือดป้าใกล้หมดแล้วนี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ป้าพลังพยายามใช้ ไม้กางเขนมาป้องกันครับ
แต่มันทะลุไม้กางเขนได้นะครับ
เด็กเล็ก จริงดิ
จริงครับ
เฮ้ยลูกบอลกังกีนี่แสดงว่าโหดใช้ได้นะ ป้าพยายามจะยิงเด็กเล็กครับ ว้ายป้าตกแบบไปเลยครับ
ฟ้าเอาชนะ
โอ้โหในวันนี้ครับเราก็ได้ผู้ชนะแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
นั่นก็คือเด็กซีซ่านั่นเองครับกับพลังลูกบอลเกงกิของเขา
ใช่
แต่วันนี้เราก็รู้วิธีการใช้ ไม้กางเขนแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะที่แบบ มาช่วยกันสอนเล่นใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะคอนเซปต์ของเกมเราก็คือสอนป๊าเล่นเกมนั่นเองใช่ไหม
ใช่ครับ
และนี่ก็คือทั้งหมดของพวกเราในวันนี้ครับกับการรีวิวอาวุธทั้ง3ชนิดครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามพวกเราทั้ง3คนด้วยโอเคไหม
โอเคครับ
โอเคครับ
ส่วนในวันนี้ต้องลากันไปก่อนสวัสดีครับ
บายบาย
บายบายเย้หมุนรอบป่า
สวัสดีครับ
นี่แน่เว้ย
สวัสดี นี่อย่ายิงเลยสิ